อุ้ย หลวงตาท่านสอนละเอียดมากเลยนะ เรื่องการรักษาความรู้สึกคนนี่ หลวงตาท่านจะเน้นเรื่องพวกนี้ สำหรับครูบาหลวงตาท่านจะสอนการรักษาความรู้สึกคน ซึ่งครูบาก็ไม่เคยเรียนรู้ที่ไหนมาก่อน เป็นสิ่งที่ได้ประโยชน์มากเลย ไปเรียนมหาลัยไหนก็ไม่มีนะ เทคนิคที่หลวงตาท่านสอนเนี่ย นี่เห็นไหม ท่านไม่ได้พูดอย่างเดียวนะ ท่านทำให้พวกเราดู ขอให้ลูกท่านอิ่ม ยังไงให้ลูกได้กินอิ่มไว้ก่อน พ่อแม่ท่านไม่อิ่มก็ไม่เป็นไร เห็นหลวงตาท่านกินข้าวไหม แป๊บเดียวท่านอิ่มแล้ว แป๊บเดียวอิ่มเลย ลุกเลย เหลือไว้ให้ลูกให้เต้ากิน ลูกกูต้องอิ่มก่อน ทุกวันนี้ท่านเหนื่อยขนาดไหน น้ำก็ต้องหามาเพิ่มอย่างเงี้ย อาหารก็ต้องหามาเพิ่ม ของใช้ของสอยอะไรต่างๆ ท่านไม่แก้ปัญหาแบบไปถามหาใครผิดใครถูก ท่านจะแก้ปัญหาด้วยวิธีการที่ละมุนละม่อม